Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna.
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม Never nun นะครับผมวันนี้ผมจะมาเปิดกล่องกาชากันนะฮะผมไม่รู้ว่าเราจะได้ของดีหรือเปล่านะ <laughs> เราจะมาตามหาของแรกันนะครับก็อยู่กับเหล่า FC นะครับตอนนี้มีคนเต้นอะไรอยู่ด้วยไม่รู้
เดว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 
เราจะเกลือหรือเปล่านะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของในกล่องกันเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับโอเคทุกคนก็เปิดเลยนี่นะครับผม 1% ก็มีของที่แรที่สุดตอนนี้ก็เป็นเครื่องบินนะครับ 1% แล้วก็จะมีเหรียญคอยที่ตกลงมาด้วยนะอีก 1% นะครับก็คือมันจะก็คือได้ยากนั่นเองนะลองลงมาก็จะเป็นอันนี้นะครับกับดักนะครับกับดักสายฟ้านะฮะ 2% เหมือนกันแล้วก็อัศวินนะครับ 2% เนี่ยดีลงมาจากนั้นก็คือ 4% นะครับก็คือเหรียญนั่นเองแล้วก็ 5% จะเป็นตัวที่ buff damage นะครับก็คือจะได้ 5% ราคามันประมาณ700กว่านะตัว buff damage เนี่ยก็ลองลงมาก็เนี่ยนะครับของกาชามันก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่ะประมาณนี้นะทุกคนก็เราจะเน้นของ rare นะครับผมก็มาดูกันนะครับว่าเงิน 16,000 นะครับผมเราจะเปิดของ rare ได้หรือไม่นะผมจะเปิดสักถ้ามันไม่ได้เลยผมจะเปิดสัก10,000มั้งเดี๋ยวนะ10,000เลยเหรอคือ10,000เราต้องได้บ้างแหละใช่ไหมสัก 5,000 ก็ต้องได้บ้างแหละของ rare ใช่ไหมทุกคนผมจะเปิดให้ได้เครื่องบินนะครับแล้วก็อัศวินนะครับก็มาดูกันนะผมว่าผมจะเสียตังค์เท่าไหร่นะครับถึงจะได้ด้วยฮะว้าวไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะทุกคนทุกคนก็รอลุ้นกันอยู่นะครับทุกคนก็รอลุ้นกันอยู่นะว่าผมจะเปิดได้แล้วนะโอ้โหแต่คนมากันเยอะมากนะฮะ <laughs> มารอลุ้นหรือเปล่าครับทุกคนมาดูกันนะว่าผมว่าจะเกลือไหม <laughs> ถ้าเกลือนี่คือร้องไห้นะเก็บตังค์มาต้องนานเลยนะครับผมเพื่อจะมาเปิดของแรนะทุกคนก็เอาใจช่วยผมนะครับ มาทายกันนะครับว่าผมจะได้ของดีกล่องที่เท่าไหร่นะครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าผมจะได้ของดีในกล่องที่เท่าไหร่นะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะขอบคุณนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับว่าผมจะสุ่มได้ของดีเมื่อไหร่นะเดี๋ยวเราไปสุ่มกล่องแรกกันเลยนะครับโอเคตอนนี้คนก็มากันเยอะเลยนะฮะว้าวมารอเหรียญกันด้วยหรือเปล่าเขาอาจจะแบบมาเอาใจช่วยเรานะครับหรือไม่ก็มารอเหรียญด้วยนะฮะก็คือแบบบางทีเราอาจจะสุ่มได้เหรียญ 1% นะครับมันจะตกทั่วเซิร์ฟเลยนะครับ ก็คือคนเขาก็จะได้ตังค์กันโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องแรกกันเลยนะทุกคนไปเลยกล่องที่หนึ่งแทนเอาแล้ว Never nun ราชาเกลือหรือเปล่าจะสุ่มได้ตัวอะไรเอ่ยเอาเลยฮะกล่องแรกของเรา บึ้งวู้ วู้ ทุกคนว้าวได้ตั้งแต่กล่องแรก what the heck โคตรเดี๋ยวนะโคตรเอาทุกคนโอ้เดี๋ยวเราไป ดูคอมเมนต์กันนะโอ้ผมได้ 2% ตั้งแต่กล่องแรกว้าวเฮ้ยใครได้เนี่ย ว้าวทุกคนโอ้เฮ้ยเลยนะครับสุ่มเลยเฮ้ยงงอะดิงงออกตั้งแต่กล่องแรกเลยเหรอโอ้โหทุกคนใครทายกล่องที่1นะครับบอกเลยว่าโอ้โหแม่นมากนะครับกล่องที่1ผมเปิดได้เลยนะเป็นไงทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ากล่องที่2ผมจะได้ของแรในอีกเมื่อไหร่นะเอาทุกคนโอเคไปเลยผมเพิ่งเคยมาเปิดกล่องนี้เลยนะครับทุกคน โอเคสุ่มกันต่อเลยนะครับกล่องที่2มาดูกันนะฮะว่าจะได้ของดีไหม ไปเลย เอาเลยฮะเราจะใช้เงินเท่าไหร่ในการสุ่มได้เครื่องบินนะครับมาดูกันนะแต่ว่ากล่องแรกเราได้ของดีไปแล้วตอนนี้จะสุ่มได้อะไรเอ่ยชุบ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  What the heck สุ่มได้อันเดิมแต่ว่าเราจะได้ตังมา500เหรอเฮ้ยคุ้มอยู่คุ้มอยู่เดี๋ยวนะอัศวิน2รอบ What the heck เฮ้ยดวงเดี๋ยวนะ 2% 2รอบเว้ยได้เกินนี่ดวงนะครับคือได้500นี่เท่ากับเราได้ตังมาฟรีเลยนะครับ250เท่ากับเมื่อกี้เราสุ่มฟรีทุกคนว้าวฝันไปเปล่าซ้ำโอ้ยบอกเลยวันนี้เราต้องสุ่มได้ครบแน่นอนนะครับโดยเราจะเสียตังค์ไม่เกิน 6,000 นะผมคิดว่านะเป็นไงเดาอนาคตไว้แล้วโอเคมาสุ่มกันเดี๋ยวไปสุ่มกล่องที่3กันเลยนะฮะไปเลยเอาแล้วเอาแล้วทุกคนจะได้อะไรจะได้อะไรตึ๊ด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  ชวิงว้าวโอ้โหเดี๋ยวนะไม่เกลือเลยว่ะ3กล่องแรกนี่คือไม่เกลือเลยคือแบบโอ้จริงปะเนี่ย <laughs> ตกใจกันใหญ่เลยเห็นสุ่มแล้วอยากสุ่มโอ้โหทุกคนอัตราการได้ของผมทำไมมันดีอย่างนี้ฮะคือแบบเพิ่งมาเคยสุ่มเลยแต่ว่าทำไมได้เยอะมากครับน้องเขาบอกว่าอะไรกันบ้างเนี่ยทำไมพี่นันสุ่มได้แต่ของดีๆโอ้สาธุขอให้ได้เกลือโอ้ my god อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งยังไม่อยากเกลือแต่ว่าตอนนี้ผมนี่คือได้ของดีทั้งนั้นเลยนะทุกคนกล่องที่4กันเลยเดี๋ยวเราไปลุยอยากเห็นฝนเงินจัดไปวันนี้ต้องได้บ้างเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมว่าผมจะสุ่มได้อะไรอีกนะครับในกล่องที่4นะพี่นันจงเกลือกันใหญ่เลยสุ่มสุ่มสุ่มจัดไปโอเคกล่องที่4เริ่มได้นะครับผมเราจะไม่เกลือนะฮะต่อไปเราได้อัศวิน2รอบแล้วครับแล้วก็ 2% นะครับเราได้ 2% ทั้ง3รอบเลยนะฮะต่อไปเราจะเอา 1% 2รอบเลยไหมทุกคน <laughs> โอเคสุ่มเลย เอาแล้วมาดูกันชุบชุบไว้อย่าบังอย่าบังอย่าบัง วิ่งโอ้โหเกลือละเริ่มเกลือแล้วเกลือขำเลยเกลือไปแล้วรอบหนึ่งสวยขอฝนเงินจัดไปไปสุ่มกล่องที่5กันเลยนะครับอย่ารอช้าทุกคนเราเกลือปุ๊บเราสุ่มต่อเลยนะฮะเอาแล้วนี่ครับแต่ว่าคนเริ่มเยอะแล้วนะฮะตอนนี้แต่ว่าบังกันหมดเลยอะเราไม่รู้เราได้อะไรแล้วอะทุกคนบังไปหมดเลยอะเงิน100โอ้ยเกลือแล้วอะทุกคนเริ่มจะเกลือแล้วอะ ของดีมันออกไปหมดแล้วโอเคเครื่องบินต้องมาแล้วจังหวะนี้เราจะเก็บเครื่องบินให้ได้ทุกคนเงินเราเยอะอยู่แล้วเราสู้ตายเอาเลยนะกล่องที่6เอาเลย โอเค100อีกแล้วเกลือ ไม่ยอมครับถ้าเรา100ปุ๊บเราสุ่มกล่องที่7ไปเลยฮะรัวๆครับเกลือยาวๆไม่นะเราจะไม่อยากเกลืออีกแล้วดวงหมดแล้วเหรอปีนี้ยังไม่หมดหรอกมั้งยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้โห ยาวๆกล่องที่7ก็คือจะได้เป็นรถจี๊ปแน่โคตรเกลือเอาไปกล่องที่8เลยแล้วกันไปอย่างรวดเร็วนะฮะเกลือนี่เรารีบผ่านไปเลยฮะไม่ต้องแวะดวงหมดแล้วหรือเปล่า Jurassic Orb ได้มา175เหรียญถือว่าไม่เกลือมากนั่นเองนะกล่องที่8หรือเปล่ากล่องที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยลืมแล้วอ่ะกล่องที่8แล้วกันสุ่มไปเลยยาวๆเฮ้ยเงินจะหมดแล้วนะเร็วๆเครื่องบินรีบออกชึบชึบชึบได้เป็นไรโอ้โหเริ่มเกลือกันยาวๆครับได้100ได้ป้อมมานะฮะอันนี้โอ้ no สุ่มต่อเลยฮะ เอาแล้วครับผมตอนนี้จะได้เป็นอะไรฮะ <laughs> ทุกคนกำลังรอเชียร์กันนะครับฝนเงินจงมาใช่ครับผมภาวนาให้ได้ฝนเงินนะทุกคนจะได้รวยนะครับอ้าวอัศวินมาฮะได้ตังค์มาเพิ่มมาเป็น250นะครับ ว้าวอัศวินออกบ่อยมากนะครับก็ไปกันเลยกล่องที่9นะฮะกล่องที่9หรือกล่องที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมนับผิดก็ขอไปนะไปครับเกลือเราก็สุ่มไปยาวๆเลยนะครับไปแล้วฮะไปแล้วฮะจะได้อะไรชวิงว้าวตัวนี้เหมือนผมจะได้แล้วหรือเปล่าได้มาเป็นตังค์มานะครับโอเคไม่เป็นไรเราสุ่มต่อเลยกล่องที่10มากล่องที่10ต้องมาแล้วโอเคเปิดต่อเลยยาวๆยาวต่อครับจนกว่าจะได้เครื่องบินนะครับไม่รู้ตังค์ผมจะหมดก่อนหรือเปล่านะแม่จะเอาเครื่องบินมารีวิว oh no ตังค์100 what the heck เปิดต่อเลย FC ขอบคุณครับสวัสดีทุกคนด้วยนะเปิดต่อเลยฮะกล่องที่11 12 13แล้วมั้งเนี่ยเปิดไปผมคงไม่ได้นับกล่องเลยครับเพราะว่าเหมือนจะเปิดเยอะจนจำไม่ได้แล้วกล่องที่เท่าไหร่โอ้โหโอ้โห oh no ฝนเงินจงมาใช่ครับเราจะได้มีเงินมาสุ่มต่อนะครับถ้ามีฝนเงินก็ดีเหมือนกันนะผมเก็บได้ประมาณ200กว่าเลยนะครับถ้าฝนลงมาอ่ะ ไม่เริ่มเกลือแล้วว่ะทุกคนเริ่มเกลือมาแล้วอ่ะไปต่อเลยนะฮะเกลือยาวๆอย่าไปกลัวเงินเราหนาอยู่แล้วเงินนี้เก็บมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะฮะคือของแรต้องออกเลยครับชิ้นสุดท้ายคือชิ้นสุดท้ายมันจะเป็นชิ้นที่ได้ยากที่สุดนะครับเฮ้ยแต่เราได้นี้มาอ่ะก็ถือว่าไม่เกลือมากเท่าไหร่ได้ตัวนี้มานะครับลุยกันต่อเอ้ยเดี๋ยวนะใครสุ่มเนี่ยใครมาสุ่มตัดหน้าเนี่ยเฮ้ยโอ้โหกำลังลุ้นดวงเลยโอ้เขาได้อะไรวะโอ้ได้100โอเคเอาใหม่ต่อเลยยาวๆเขาสุ่มไอ้นี่ไปแล้วเอาเกลือไปให้เราแล้วรอบนึงอย่างนี้เครื่องบินต้องออกเลยฮะเครื่องบินต้องมีแล้วล่ะสุ่มมีกี่รอบไปเนี่ยได้เครื่องบินเนี่ยโอ้ว้าวเกลืออีกแล้วโอ้ no เกลือไปต่อดีกว่าไม่รอช้านะครับเกลือไม่รู้ว่ากล่องที่เท่าไหร่แล้วนะทุกคนแต่ตอนนี้สุ่มยาวมากแล้วทุกคนก็รอลุ้นกันเยอะมากนะครับ Never nun โนหนึ่งแห่งราชาเกลือเลยป่ะโอ้โหโนหนึ่งลดอ่ะฮะต่อเลยทุกคนต่อเลยยาวยาวรู้สึกตาลาย <laughs> เดี๋ยววันนั้นโนหนึ่งต้องมาแล้วเครื่องบินโอ้บ้านโอ้เกลือน่ะเขาไปใหญ่เลยบ้านเนี่ยได้65 บาทโอเคต่อเลยทุกคนเงินผมก็เหลือเป็น 14,000แล้วนะครับตอนนี้เราสุ่มกันก่อนนะครับให้ได้เครื่องบินสักรอบหนึ่งดิจะได้ไหมเงินดูดิว่า 6,000 เราจะได้เครื่องบินไหมอ้าวเฮ้ยอีกแล้วเหรอป้อมนี้ป้อมเกลือสุ่มกันต่อเลยตอนนี้เรายาวๆครับคือเงินเราจะลดเหลือ 10,000 แล้วนะทุกคนชิงโอ้ no เกลืออีกแล้วสุ่มต่อเลยโอเคสุ่มต่อเลยไปฮะทุกคนก็ช่วยกันลุ้นอย่างเอาเป็นเอาตายเลย กล่องนี่ปิดสนิทไปหมดแล้วมองอะไรแทบไม่เห็นแล้วกล่องเนี่ยเอามองตรงนี้เอาแล้วกันโอเคได้ทหารมาเป็น150 บาทอ่ะสุ่มต่อเลยตอนนี้ตังเราเหลือ 13,000 แล้วนะครับผมตัวสุดท้ายมันเป็นตัวที่สุ่มยากที่สุดนะแล้วก็เครื่องบินด้วยอ่ะมันแค่ 1% นะครับตังเหลือเท่าไหร่ดี <laughs> ใกล้แห้งแล้วใกล้กระเป๋าแห้งแล้วทุกคนมันต้องมีบ้างแหละทั้งฝนทั้งเครื่องบินน่ะต้องลงบ้างแหละนะครับคือนี่ไงฝนว้าวทุกคนเอาแล้วเฮ้ยเอาแล้วฝนเฉยเลยว่ะทุกคนโอเคฮะคือเราทำให้คนในเซิร์ฟรวยก็โอเคก็ดีนะฮะก็ดี <laughs> ต่างคนต้องรีบเก็บกันใหญ่เลยฮะตอนนี้คนกำลังมาแย่งกันเก็บนะฮะว้าวฝนลงมาเพียบเลยลงมาเพียบเลยเฮ้ยแต่ว่าเราได้ 1% นั้นเราไม่เกลือแล้วนะเมื่อกี้ถือว่าไม่เกลือนะครับโอเคเก็บไปเก็บไปเอ้ยทำไมมาแย่งเราเต็มเลยอะเฮ้ยอย่าเพิ่งมาแย่งตอนนี้ตังค์ไม่ค่อยมีเอาไปสุ่มต่อ oh no อ่ะก็ได้ตังค์ประมาณ100-200นะครับถ้าเก็บอันนี้นะแต่คนเยอะด้วยแหละ <laughs> คนเยอะก็แย่งกันเยอะนะครับนี่อ้าวหมดแล้วนะฮะแล้วก็มีเทคนิคในการเก็บฝนอีกอันนึงเลยก็คือขึ้นตรงนี้นะครับไปเก็บไอ้ของที่อยู่ข้างบนนะครับเราก็ดูว่าฝั่งไหนมันเยอะเนาะฝั่งนี้มันเยอะกว่าใช่ปะเหมือนน้องวอเตอร์ที่รู้เทคนิคผมนะครับก็เลยเอาไปใช้นะฮะมันก็จะมาแย่งผม <laughs> เรียบร้อยเราเก็บได้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราต้องเอาไปสุ่มต่อนะครับต้องเก็บเงินไปสุ่มต่อนะอย่างน้อยก็ได้ฝนนะให้ทุกคนในเซิร์ฟรวยนะฮะว้าวโคตรแรทุกคนโอเคต่อเลยหลังจากที่เราเก็บผลเงินกันเสร็จนะครับไปต่อเลยนะฮะสวยสวยกันใหญ่เอ้ยมันต้องมาแล้วดิ 1% มารอบนึงแล้วเครื่องบินต้องมาเลยฮะจังหวะนี้ oh no ถือว่าไม่เกลือเท่าไหร่นะครับ175โอเคไปต่อเลยมาลุ้นกันนะว่าผมจะได้เครื่องบินในตอนที่ตังเหลือเท่าไหร่นะฮะเอ้ยเอาตัง 1,000 มาบ้างก็ได้หรือว่าเครื่องบินก็ได้โอ้โห 1,000 เอาไป65พอเฮือสุ่มต่อเลยฮะตอนนี้เงินเหลือ 13,000 แล้วนะครับคือเราสุ่มนี้แบบสุ่มกระจายอะฮะอ๋อฮะเกลือเฮือไปต่อฮะดูดิว่าจะได้ฝนกับเครื่องบินอีกไหมนะฮะอ้าวได้ตัวนี้ด้วยนะฮะผมยังไม่ได้นะครับคุณเจอ Dino Hunter ก็คือเราได้รับอันนี้นะเดี๋ยวผมก็สุ่มกันต่อเลยนะฮะเอาฝนนี่แหละเอาให้คนรวยเลยในเซิร์ฟที่รอแบบช่วยเราลุ้นสุ่มนะครับโอเคได้ตังค์มา100 100หรือว่าเราควรจะเปลี่ยนกล่องดี ไม่เป็นไรเดี๋ยวกล่องนี้อีกรอบนึงค่อยเปลี่ยนนะครับเพราะว่ากล่องนี้เราเสียบมันมาเยอะแล้วไปเลยโอ้เกลือผมว่าเปลี่ยนกล่องเลยอะเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนตังค์จะหมดแล้วตังค์จะขึ้นหมื่นแล้วทุกคนเปลี่ยนมากล่องดีบ้างนะครับโอเคนะครับต่อเลยดูซิจะได้อะไรกล่องนี้กล่องกลางรู้สึกไม่ค่อยแลแล้วทุกคนเครื่องบินไม่ออกแล้วต้องมาเปลี่ยนกล่องมาดูกล่องนี้บ้างอ้าวเฮียหรือว่าความเกลือมันอยู่ที่เราไม่ได้อยู่ที่กล่องครับโอเคเปลี่ยนไปทีละกล่องเลยเอ้ยอันนี้มีคนสุ่มไปแล้วเอ้ยมีคนเกลือกล่องนี้ไปเดี๋ยวเราต้องซ้อนเลยครับซ้อนความเกลือไปเลยเราจะได้ของดีนะฮะชิง oh no เกลือเหมือนกันสุ่มแม่งทุกกล่องเลยกล่องไหนจะได้เครื่องบินนะครับเรามาดูกันคือหาเครื่องบินนี้ยากเหมือนกันนะครับเอาทุกกล่องเลยใช่ทุกกล่องเลยครับชิง oh no เราจะเกลือทุกกล่องไม่ได้ no ไปกล่องนี้ต่อเครื่องบินไม่ออกแล้วดีเลยอ่ะอ๋อ ยิงโอ้เกลืออีกแล้วโอ้โห เปลี่ยนกล่องก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับเปิดต่อนะครับ 1% จริงๆมันได้ยากนะครับ 1% มันแค่ 1% เอง ก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ที่เราจะเกลือขนาดนี้ ว้าว ว้าวทุกคน ว้าวครบแล้วทุกคนผมได้ครบแล้วฮะโอ้โหสุดยอดเลยเราได้เครื่องบินแล้วนะทุกคนcongratulation oh my god ได้สักทีใช่ไหมทุกคนเฮ้ยโดดกันหน่อยทุกคนโดดแล้ว <laughs> ได้แล้วได้แล้ว <laughs> โดดแล้ว ทุกคนเดี๋ยวกันใหญ่เลยฉลองว่าเราได้เครื่องบินแล้วทุกคน โอเคเดี๋ยวเราแถมให้เขานะครับเราตังยังเหลืออยู่นะเดี๋ยวแถมให้เขาแล้วกันเผื่อเราจะได้สายฝนอีกนะครับเพราะว่าเรา จะได้เอาเงินไปให้คนในเซิร์ฟที่เราสุ่มอยู่นะครับทุกคนจะได้ตังค์นะครับ <laughs> เพื่อได้ตังค์ไงน้องเอ้ยไม่เอาฝนกันเหรอเอาฝนให้โอ้เกลือโอเคอีกรอบหนึ่งพอรอบสุดท้ายเกลือรอบสุดท้ายแล้วมา จะเอาเงินให้น้องครับเอาเงินให้น้องที่มารอเราลุ้นนะครับมาเอาใจช่วยเราลุ้นนะโอ้โหดวงก็ดีได้นี้มาอีกแล้วนะครับได้ตังมานะครับโอเคพอก่อนดีกว่าเนาะก็ถือว่าวันนี้เราก็ดวงดีเหมือนกันนะเราหมดไปประมาณ 5,000 นะครับเนี่ยครับเหลือ 12,000 นะครับหมดประมาณ 4,000 อะไรอย่างเงี้ยถ้ารวมๆแล้วก็ 4,000 นะเพราะว่าเราสุ่มหลายรอบมากเลยนะครับแต่ว่าเราได้เงินคืนมาด้วยไงทุกคนก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณ FC กันด้วยนะครับที่แบบมาลุ้นกับเรานะครับว่าเราจะได้ของอะไรนะครับ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าเราได้อะไรบ้างนะครับตัวแรกก็จะเป็นอัศวินนี่นะครับนี่เราได้มานะทุกคนเป็นตัวแรกเลยตัวที่2ก็จะเป็นนี่นะครับกับดัก electric นะครับ electric เจ๋งมากทุกคนตัวที่3จะได้เป็นนี่เลย Dino Hunter ที่เรายังไม่มีนะครับตัวที่4ก็จะเป็นของแรร์ที่สุดเลยนะฮะทุกคนเครื่องบิน 1% นะครับว้าวโคตรเจ๋งนะครับเก็บเอาไว้ถือว่าคุ้มเหมือนกันนะครับได้มา 1% ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับคนในเซิร์ฟก็นี่มากันเยอะเลย กระโดดกระโดด <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอเคทุกคนวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะโอเค ว้าวยูฮูเจอกันใหม่นะทุกคน